สำหรับ Black Mamba Jersey เนี่ยนะคะโคบี้ไบรอันเนี่ยเป็นคนออกแบบเองค่ะ ถือเป็นหนึ่งใน City Edition แล้วก็เป็น Raw Series ค่ะ เสื้อเนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นคอกลมคว้านลึกค่ะ ที่มาจากเสื้อแข่งทีม LA ในยุค Showtime นั่นเองค่ะ ลายเสื้อเนี่ยค่ะจะเป็นลายเกล็ดงูสวยงามมากๆ ตามฉายาของโคบี้ไบรอันเลยค่ะ พอได้สวมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกถึงพลังของ Black Mamba เลยค่ะ สมกับเป็นเสื้อดำนำชัยของทีม LA Lakers จริงๆ ของมันต้องมีจริงๆค่ะไม่แน่
ครับ สั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ Line แอดหรือจะเป็นเว็บไซต์
รีบๆเลยนะคะ ของเหลือน้อยทุกทีแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 10 คู่นะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหหลายๆคนเนี่ยมาเยี่ยมเยียนมาอุดหนุนพวกเรา2คนนะครับมาถ่ายรูปพูดคุยกันพวกเรา2คนต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาชมเกมการถ่ายทอดสดไม่ต้องห่วงนะครับเรา2คนจะกลับมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้ทุกวันทุกคืนครับเช่นเคยนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราและสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ให้พวกเราด้วยนะครับมุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันเรามาเริ่มที่เกมแรกกันเลยดีกว่าครับ Boston Celtics เดินทางไปเยือน Denver Nuggets
เกมนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติก่อนที่เกมแรกเนี่ยจะเป็น Boston Celtics ที่คว้าชัยชนะไปได้ ถึงแม้ว่า nikola jokic จะกดไปถึง 43 แต้มก็ตาม และในวันนี้ค่ะ Denver Nuggets เนี่ยจะยังคงไม่มีจามาล เมอร์รี่เป็นเกมที่ 4 ติดต่อกัน เนื่องจากเขายังคงมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าขวา ในฝั่งของ Boston Celtics ค่ะวันนี้จะไม่มีอีวานฟอนเย่นะคะเนื่องจากยังคงอยู่ในโควิด -19 โปรโตคอลค่ะแล้วก็ไม่ได้ร่วมเดินทางมากับทีมด้วย
ครับ
เปิดเกมมาวันนี้เกมบุกของ Boston Celtics เนี่ยไม่ค่อยดีเลยค่ะทั้งเจสันเททัมแล้วก็เคมบาวอลเกอร์ค่ะยิง 3 คะแนนเนี่ยรวมกัน 9 ครั้งไม่ลงเลยสักครั้งรวมไปถึงเจเรนบราวน์ด้วยค่ะยังดีนะคะเนี่ยที่ทีมเนี่ยมีเกมรับที่โอเคไม่งั้นคงแย่ไปแล้ว พวกเขาก็ค่อยๆ ข้ามไปทำแต้มค่ะแล้วก็เอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษ ตั้งแต่ควอเตอร์แรกเนี่ย Boston Celtics เนี่ยก็ตกเป็นฝ่ายตาม ในขณะที่ Denver Nuggets ผู้ร้อนแรงค่ะดูแล้วเนี่ยในเกมวันนี้เขาก็น่าจะคว้าชัยชนะเป็นเกมที่ 9 ติดต่อกัน เพราะว่านำมาตลอดเลยค่ะทรงเกมเนี่ยก็ดูดีกว่าถึงแม้ว่าไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยจะมีการยิงที่ไม่ค่อยดีโดยเฉพาะ 3 คะแนน แต่พวกเขาก็ได้ nikola jokic ค่ะที่ทำ triple double ให้กับทีมในช่วงปลายควอเตอร์ 3เนี่ยพวกเขานำกว่า 14 แต้ม แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือน Boston Celtics ผีเข้าเลยค่ะ ค่อยๆลุย ค่อยๆทำแต้มไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเจสันเททัมกับเจเรนบราวน์เคมบาวอลเกอร์หรือว่าจะเป็นมาคัสมาร์ทในช่วงควอเตอร์ 4เนี่ยกดเดนเวอร์ nuggets ให้ทำแต้มเพียงแค่ 8 แต้มเท่านั้นเอง Boston Celtics เนี่ย run 40-8 และก็จบด้วยการยัดห่วงแบบหนักๆของเจเรนบราวน์ค่ะ แล้วก็จิกกล้องบอกว่าเกมเนี้ยมันจบแล้วในขอท่าจิกกล้องหน่อยสิคะนี่และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้เดนเวอร์ nuggets ได้ nikola jokic ค่ะ 17 แต้ม 10 รีบาวด์ 11 แอสซิสต์วันนี้แต้มต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองไปหน่อยนะคะไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์22 แต้ม 11 รีบาวด์เป็น double double แต่ยิงไม่ค่อยดีเลยค่ะ 3 คะแนนยิง 12 ครั้งเข้าลูกเดียว Boston Celtics ได้เจสันเททัม 28 แต้ม 10 rebound 2 assist เป็น double double ค่ะ นี่ขนาดวันนี้ยิงไม่ค่อยดีนะคะเนี่ยแต้มเนี่ยก็ยังสูงเลย เจเรนบราวน์20 แต้ม 8 rebound 3 assist นี่ก็ช่วยทีมได้อย่างต่อเนื่องจริงๆ จบเกม Boston Celtics พลิกกลับมาเอาชนะ Denver Nuggets ได้อย่างไม่น่าเชื่อ 105-87
ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับทาง Boston Celtics เนี่ยเขาใส่สถานะของผู้เล่นในการลงสนามของเจสันเททัมและก็เจเรนบราวน์เป็น questionable หรือว่าโอกาสในการลงสนามเพียง 50-50 เท่านั้นเอง เนื่องจากในระหว่างการเดินทางเนี่ยโค้ชแบรดสตีเวนเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าเจสันเททัมเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีครับเหมือนไม่ค่อยสบาย ตลอดการเดินทางนี่ก็นอนมาโดยตลอดเข้าสู่ที่พักเข้าสู่โรงแรมเนี่ยก็นอนยันเช้าเลยครับเข้าสู่การซ้อมแล้วเขารู้สึกดีขึ้น พอรู้สึกดีขึ้นเนี่ยก็เลยให้ทำการแข่งขัน เช่นเดียวกับทางเจเรนบราวน์ครับหลังจากที่ทำการซ้อมเช็คร่างกายของตัวเองช่วงเช้าเนี่ยนะครับเขาก็รู้สึกโอเคก็เลยทำการแข่งขันได้ ทั้ง 2 คนในช่วงแรกนะครับผลงานก็ยังคงทรงๆอยู่ครับไม่ค่อยมีอะไรมากมายอย่างดีนะครับที่เขามาแสดงอิทธิฤทธิ์ในช่วงท้ายเกมได้ครับ run ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับเอากลับมาเอาชนะเดนเวอร์ nuggets ไปได้อย่างไม่น่าเชื่อชัยชนะในเกมวันนี้นะครับทำให้ช่วง 6 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะไปถึง 5 แต่เจสันเททัมในช่วงให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ยังพูดไม่กล้าพูดเต็มปากนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยกลับมาแล้วในฤดูกาลนี้เพราะว่าพวกเขายังมีอะไรต้องแก้ไขอีกเยอะครับตัวเจสันเททัมเขารู้ดี
ค่ะ
แต่นี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆแล้วนะครับแม้ว่ากำลังจะตามอยู่แค่ไหนก็ตามเนี่ยผู้เล่นของ
อืม
Boston Celtics ก็ยังคงมีการสื่อสารที่ดีไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับการช่วยกันสลับตัวประกบการเล่นเกมรับต่างๆ
อะฮะ
ทุกอย่างมันเข้าที่ดีขึ้นสำหรับเกมนี้นะพวกเขาก็หวังว่าโมเมนตัมแบบนี้เนี่ยมันจะสร้างต่อไปเรื่อยๆจนกว่าฤดูกาลจะสิ้นสุดลงครับสำหรับเกมหน้านะครับพวกเขาจะเดินทางไปเยือน
อืม ค่ะ
Portland Trail Blazers ครับเช้าวันพุธ 9 โมงนะครับเรามารอลุ้นกันว่า Boston Celtics จะยังคงร้อนแรงต่อเนื่องได้หรือเปล่า ในส่วนของ Denver Nuggets ในเกมวันนี้นะต้องบอกว่าพวกเขาแพ้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆนะเพราะว่าเป็นกำลังเป็นทีมที่แบบร้อนแรงที่สุดชนะมา 8 เกมติดต่อกันแล้วเนี่ยแต่ยังไงก็ตามครับพวกเขาก็ยังคงถือว่าน่ากลัวมากๆ
อืม ค่ะ
ย้อนกลับไปนะครับในช่วง 21 เกมหลังสุดนะครับตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์พวกเขาแพ้เกมนี้เป็นเกมที่ 4 เท่านั้นนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของ
อือฮึ
Denver Nuggets ในตอนนี้ และหลังจากที่พวกเขาเทรดแอรอนกอร์ดอนกับจาเวลแม็กกีเข้ามาครับเกมนี้ก็เพิ่งแพ้เป็นเกมแรกเท่านั้นเอง ดังนั้นก็คงไม่มีใครครับอยากจะเจอ Denver Nuggets ในช่วงเพลย์ออฟแน่นอน การทำ Triple Double ในวันนี้ของ
อือฮึ
nikola jokic ครับถือว่าเป็นครั้งที่ 14 ของตัวเองในฤดูกาลนี้ แล้วก็เป็นครั้งที่ 55 นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเอง แม้ว่าวันนี้เนี่ยแต้มจะต่ำกว่ามาตรฐานที่สูงส่งของตัวเองนิดนึงก็ตาม แต่เขาก็ยังคงทำได้นะครับเป็นแกนหลักให้กับทีมอย่างต่อเนื่องยังคงเป็นเต็งหนึ่งครับในการคว้า MVP ของฤดูกาลนี้ต่อไป หันไปมองในส่วนของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์กันสักนิดนึงครับในวันนี้เนี่ยนะครับเขามีจังหวะหนึ่งที่เขายัดห่วงเสร็จแล้วเขาก็มองมือหัวเหมือนเจ็บเขาก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับเขาบอกว่าเขาเจ็บนิดนึงครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้กระทบการยิง วันนี้เขายิงไม่ดีจริงๆ เดี๋ยวเขาจะไปปรับแก้ นานๆจะเห็นนะครับช่วงนี้เนี่ยไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยถือว่ามีผลงานที่ดีมากๆช่วง 15 เกมหลังสุดเนี่ย19
ใช่ค่ะอืม
แต้ม 20 แต้มตลอดเลย แล้ววันนี้ก็ถือว่า 20 กว่าแต้มเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การยิง
อะฮะ
field goal ไม่ค่อยดีอย่างที่แอดมินตูนพูดก็แก้ตัวกันใหม่ครับในเกมถัดๆไป
อือฮึ
สำหรับเกมหน้านะครับเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดเหนื่อยนิดนึงครับเจอกับ Golden State Warrior พรุ่งนี้ครับสนุกแน่นอน 9 โมงเช้าเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับเราไปต่อที่คู่ต่อไปครับ New Orleans Pelicans เดินทางไปเยือน Cleveland Cavaliers
เกมวันนี้เป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ หลังจากที่เกมแรกค่ะเป็น New Orleans Pelicans ที่ขยี้ Cleveland Cavaliers คาบ้านตัวเอง และเกมวันนี้ค่ะก็เป็นตาของ New Orleans Pelicans ที่ไปเยือน Cleveland Cavaliers บ้าง Cleveland Cavaliers ที่เพิ่งโดน Toronto Raptors ขยี้มาซะขาวสะอาด วันนี้ค่ะเขาก็ตั้งใจถึงแม้ว่าจะขาดผู้เล่นตัวหลักๆไปค่ะ อย่างเช่นดาเลสการแรนนะคะที่มีอาการเจ็บที่ข้อเท้าขวา คอลินเซ็กตันที่มีอาการเจ็บบริเวณโคนขาหนีบซ้าย แต่เปิดเกมมาในทั้งทีมได้เกมการเล่นที่ดีของดีนเวดและก็ kevin เลิฟ
ครับ
ทั้งสองคนเนี่ยยิงดีทั้ง 2 และก็ 3 คะแนนทำให้ Cleveland Cavaliers เป็นฝ่ายนำในช่วงแรก ในส่วนของ New Orleans Pelicans ที่เป็นฝ่ายตามซะส่วนมาก พวกเขาก็ไม่มีกลัวไม่มีกังวลค่ะ เพราะว่ามีเครื่องจักรทำแต้มวงในอย่าง zion williamson ถ้าเขาไปปักวงในเมื่อไหร่เนี่ยค่ะ โอ้โห เป็นได้แต้มแน่นอนใครก็หยุดไม่อยู่จริงๆ รวมไปถึงแบรนดอนอินแกรมค่ะ วันนี้ที่มีการยิงที่เข้ามือมากๆทำให้ New Orleans Pelicans เนี่ยเกาะแต้มแล้วก็ไล่บี้กับ Cleveland Cavaliers ได้อย่างสนุก ทั้งสองทีมเนี่ยสู้กันได้อย่างดีค่ะ แต่ด้วยความที่ New Orleans Pelicans เนี่ยมี Zion Williamson ค่ะที่ไร้เทียมทานจริงๆ ในการโจมตีวงในค่ะวันนี้ Cleveland Cavaliers เนี่ยเอาไม่อยู่จริงไม่มีใครเอาเขาอยู่จริงค่ะ
อืม
และจบเกมเขาก็สามารถนำทีมคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุด และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ Cleveland Cavaliers ได้ดีนเวด 21 แต้ม 6 rebound 2 assist field goal 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทั้ง 2 และก็ 3 คะแนน Kevin เลิฟ 19 แต้ม 5 rebound 3 assist field goal 35.3% New Orleans Pelicans ได้ Zion Williamson 38 แต้ม 9 rebound 4 assist field goal 72.7%สุดยอดจริงๆอะ Brandon Ingram 27 แต้ม 4 rebound 8 assist นี่ก็เข้าที่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วค่ะ New Orleans Pelicans เอาชนะ Cleveland Cavaliers 116-109
ปัญหาของ Cleveland Cavaliers ในวันนี้เนี่ยคือในช่วงท้ายเกมเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆได้ชมเกมการถ่ายทอดสดจะเห็นเลยว่าทีมของพวกเขาเนี่ย
อือฮึ
run play run แผนเกมบุกต่างๆเนี่ยผ่านดีนเวดนะครับที่มีเกมบุกที่ดีในเกมวันนี้ ในขณะที่ทาง New Orleans Pelicans เนี่ยเขา
ค่ะ
run เกมบุก run แผนต่างๆเนี่ยผ่าน Zion Williamson และเพื่อนๆคิดว่า 2 คนนี้เนี่ยทีมไหนจะได้เปรียบครับแน่นอนเป็น New Orleans Pelicans เพื่อนๆที่ไม่ได้ชมเกมการถ่ายทอดสดเนี่ยแล้วมามองเฉพาะสกอร์เนี่ยจะเห็นว่าทางทีมเนี่ยเขาใช้คำว่า D Wade อย่าเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่
อือฮึ
Dwyane Wade Dwyane Wade เนี่ย retire ไปแล้วนี่คือ Dean Wade Dean Wade คือผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft ครับวันนี้ทาง Cleveland Cavaliers เนี่ยขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคนดังนั้นก็เลยเข็นเอาดีนเวดเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้เล่น
อืม
5 ตัวแรก แล้ววันนี้เขาก็ทำได้ดีทำได้อย่างเต็มที่นะครับเป็นเกมที่มีแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง
ค่ะ
แต่มันก็ยังดีไม่มากพอครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็ต้องชื่นชมการเล่นของดีนเวดจริงๆครับหันไปมองในส่วนของ kevin เลิฟครับวันนี้เขาลงสนามถึง 31 นาที เป็นการลงสนามที่มากที่สุดตั้งแต่ที่เขากลับมาจากการบาดเจ็บตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาสามารถทำไปได้
อะฮะ
19 แต้ม และก็เป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ด้วยเช่นกัน วันนี้กด 3 คะแนนไปอีก 5 ลูก การยิง 3 คะแนนลง 5 ลูกเนี่ยทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นอันดับ
อืม
2 นะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Cleveland Cavaliers ที่สามารถยิง 3 คะแนนลงได้มากขนาดนี้ เขาแซงมาร์คไพรส์ครับตำนานของทีม Cleveland Cavaliers ตั้งแต่ยุค 90 เป็นรองแค่คนเดียวนั่นคือเลบรอน james ครับเขายิงลงไปทั้งหมด
อะฮะ
1,251 ลูก ในขณะที่ kevin เลิฟยิงลงไป 803 ลูกเท่านั้น ดูแล้วยังไงก็ไม่มีทางแซงเลบรอน james ได้แน่นอนครับ
อือฮึ
แต่ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ดีมากๆแล้วครับของ kevin เลิฟในเกมวันนี้ เกมก่อนหน้านี้เนี่ยครับเราเห็นคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยโดนแรปเตอร์เนี่ยขยี้เละเทะเลยวันนี้เขาตั้งใจต่อสู้มากๆ และก็ถือว่าทำได้ดีอย่างเต็มที่แล้วจริงๆ แม้ว่าจะแพ้ก็ตาม แต่ต่อหน้าแฟนๆ 4,100 คนนะครับวันนี้ขยับขึ้นมาเป็น 21%ของความจุสนาม
อืม
Rockets Mortgage Fieldhouse ครับโอ้โหวันนี้นี่ชื่อเรียกยากนิดนึงนะครับเพราะเขาเปลี่ยนชื่อสำหรับเกมหน้านะครับพวกเขาจะได้พัก 2 วันครับหลังจากที่กรำศึกมาหนักเหมือนกัน แล้วก็เดินทางไปเยือนชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตครับเป็นเช้าวันพฤหัสนะครับ6โมงเช้าครับในส่วนของ
อือฮึ
New Orleans Pelicans ในเกมวันนี้เราก็ยังคงเห็นความยอดเยี่ยมนะครับของ
อือฮึ
Zion williamson อย่างต่อเนื่อง วันนี้เขาทำไปถึง 38 แต้มเกือบจะเทียบเท่ากับแต้มที่ทำมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองครับการทำแต้มวงในของเขานี่ยังคงสุดยอดอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้นะครับมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มวงในเนี่ยรวม 20 แต้มนะครับมากที่สุดของผู้เล่นในฤดูกาลนี้เลย
อือฮึ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 8 แล้วนะครับที่เขาทำระดับอย่างน้อย 30 แต้มนะครับจากพื้นที่วงในล้วนๆเลยครับไม่มีแต้มจากวงนอกเลย
อืม
เป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาคือผู้เล่นที่ไร้เทียมทานจริงๆในการเล่นวงในทางบ้านเขาเนี่ยจะเรียกแต้มจากวงในเรียกว่า
อือฮึ
point in the paint paint นี่ก็คือสีครับเขตพื้นที่ 3 วินาทีของบ้านเขาเนี่ยจะทาสีอย่างที่พวกเราเห็นกันอยู่เนี่ยแต้มที่มาจากตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า
อือฮึ
point in the paint ซึ่งเป็นแต้มที่ Zion williamson เนี่ยเขาทำได้ครั้งแล้วครั้งเล่าจริงๆครับ อันดับ 2 รองลงมาเนี่ยครับนั่นก็คือพาสคาล ซิยาคัมครับทำได้แค่ 2 เกมเท่านั้น แต่ Zion williamson เนี่ยซัดไป 8 เกมแล้วครับเรียกว่าเน้นแต่วงในเลยจริงๆ
อืม
หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับแม้แต่สแตนแวนกันดี้เนี่ยโค้ชของพวกเขาเนี่ยยังบอกเลยว่าเกมวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขารู้สึกนะครับบอกว่า
ค่ะ
Zion williamson เนี่ยดูเหมือนเหนื่อยๆดูเหมือนล้าๆแต่เพื่อนๆดูผลงานของเขาสิครับโอ้โหหยุดไม่อยู่จริงๆหมุนวงในวางหมุนวงในยัดห่วงเรียกว่าไร้เทียมทานจริงๆในช่วง
อะฮะ
10 เกมหลังสุดนะครับเขามีค่าเฉลี่ยระดับ 31.3 แต้มต่อเกม 8.8 รีบาวด์กับ
อะฮะ
4.3 แอสซิสต์ field goal เนี่ยระดับ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือไม่ธรรมดาจริงๆส่วนตัวมองว่าตอนนี้นี่กลายมาเป็น top 5 อยู่ใน top 10 แน่นอนครับของผู้เล่นเกมบุกในปัจจุบันเพราะว่าหยุดไม่อยู่จริงๆดังนั้นอย่างที่บอกนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยทาง
อืม
Cleveland Cavaliers เนี่ย run แผนเกมบุกผ่านดีนเวดในขณะที่
อือฮึ
New Orleans Pelicans เนี่ย run ผ่าน Zion williamson พูดง่ายคือคิดอะไรไม่ออกเนี่ยบอก Zion ครับเข้าไปปักวงในก็จบครับแค่นั้นเองจริงสำหรับเกมหน้าครับเหนื่อยนิดนึงครับเป็นการแข่งขันแบบ
อะฮะ อือฮึ
2 วันติดรอรับการมาเยือนของ Sacramento Kings ครับพรุ่งนี้ 8 โมงนี่ก็สนุกแน่นอนเพราะว่าทั้ง
ค่ะ
2 ทีมตอนนี้เนี่ยเป็น 2 ทีมที่ลุ้นพื้นที่ Play In นะครับสนุกครับเราไปตอนที่ศึกแห่งรัฐ
อือฮึ
texas ครับ Dallas Mavericks เปิดบ้านรับการมาเยือนของ San Antonio Spurs
เกมวันนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ 3 แล้วก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ ก่อนที่ 2 เกมแรกเนี่ยจะเป็น Dallas Mavericks ที่คว้าชัยชนะไปได้ทั้ง 2 เกม เปิดเกมมาวันนี้ San Antonio Spurs เนี่ยมุ่งมั่นและก็ตั้งใจเป็นพิเศษค่ะ วันนี้เนี่ยเขาจะต้องคว้าชัยชนะมาให้จงได้ พวกเขาได้เดชอนเต้โมเร่ค่ะ ที่มีเกมที่ดีทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิงค่ะ วันนี้ทำได้ดีอย่างครบถ้วนจริง ๆ ถึงแม้ว่าเดมาเดโรซาในช่วงแรกเนี่ยจะไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่ก็ตาม ในฝั่งของ Dallas Mavericks ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยยังคงต้องยกให้คริสตัปปอร์ซิงกิสค่ะที่โกยแต้มไปถึง 20 แต้มกับอีก 10 rebound เขาแสดงให้เห็นเลยค่ะว่าร่างกายของเขาเนี่ยเริ่มเข้าที่ขึ้นมาเรื่อยๆ ช่วยทำแต้มให้กับลูกาดอนชิกได้เป็นอย่างดี ทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันอย่างสูสีไม่ว่าจะเป็นวงในวงนอกหรือการ turnover ค่ะ แต่ละทีมเนี่ยนำห่างไม่เกิน 9 แต้ม แต่ปัญหาของ Dallas Mavericks เนี่ยคือการยิง 3 ค่ะ พวกเขายิง 3 มากแล้วก็พลาดมากเช่นกัน เลยทำให้แต้มของทั้งสองทีมเนี่ยยังคงเกาะกันไปเรื่อยๆ และก็เป็น spurs ที่นำอยู่ในช่วงท้ายเกมก่อนที่จะมาโดนลูกาดอนชิกเนี่ยยิงพา Dallas Mavericks ขึ้นมาตีเสมอ และในช่วงที่เวลาเหลือ 19 วินาที San Antonio Spurs เนี่ยเขาก็เลือกใช้ go to guy ของพวกเขาอย่างเดมาเดโรซานค่ะ ที่ลากเวลาเหลือน้อยค่ะ แล้วก็จัด side step ลงสวบ โอ้โห อย่างหล่อเลยค่ะพาซานแอนโทนิโอ spurs คว้าชัยชนะไปได้สำเร็จค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ Dallas Mavericks ได้คริสตัปปอซิงกิส 31 แต้ม 15 rebound 3 assist เป็น double double ค่ะ ยิงดีแต่มาฟาวเอาช่วงท้ายเกม ลูกาดอนชิก 29 แต้ม 3 rebound 7 assist field goal 58.8%แต่ 3 คะแนนวันนี้ไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่เลยค่ะ San Antonio Spurs ได้เดมาเดโรซาน 33 แต้ม 5 rebound 8 assist field goal 52%ระยะกลางกับโจมตีห่วงล้วนๆ เดชอนเต้เมเร่ 25 แต้ม 5 rebound 5 assist 4 steal ยอดเยี่ยมจริง จบเกม San Antonio Spurs เบียดเอาชนะ Dallas Mavericks ไปได้สนุกมาก ๆ ค่ะ 119-117
การพ่ายแพ้วันนี้ของ Dallas Mavericks นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดโอกาสนะครับในการกวาดซีรีส์ในฤดูกาลปกติใส่ San Antonio Spurs ครับถ้าเกิดทำได้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับในรอบ 41 ปี San Antonio Spurs บอกไม่ยอมง่ายๆครับสำหรับน้องๆที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับทีมในรัฐ texas เนี่ยมีทั้งหมด 3 ทีม
ค่ะ
นั่นคือ San Antonio Spurs Dallas Mavericks
อือฮึ
และก็ Houston Rockets ครับทั้ง 3 ทีมเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับทั้ง 3 ทีมสามารถคว้าแชมป์ได้หมดแล้ว ต่อสู้กันมาโดยตลอดครับมีขึ้นมีลงครับและตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงขาลงของ Houston Rockets เป็นช่วงขาขึ้นของ Dallas Mavericks เป็นช่วงที่อยู่กลางๆ อยู่ระหว่างการปรับทีมของ San Antonio Spurs แต่ไม่น่าเชื่อนะครับในช่วงต้นเดือนนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
Dallas Mavericks แพ้ทั้ง Spurs แพ้ทั้ง Rockets แบบนี้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆ เลยทำให้ Dallas Mavericks เนี่ยยังไม่สามารถพังงาดขึ้นมาในรัฐ texas ได้ในตอนนี้ครับก็ยังต่อสู้กันอย่างสนุกครับสำหรับศึกในรัฐ
ค่ะ
texas แบบนี้ ความผิดพลาดในวันนี้จุดหนึ่งนั่นก็คือการยิง 3 คะแนนของพวกเขาครับวันนี้เนี่ยมีการพยายามยิง
อือฮึ
3 คะแนนถึง 42 ครั้ง แต่ลงไปเพียง 13 ครั้ง ในขณะที่ San Antonio Spurs เนี่ยพยายามยิง 3 คะแนน 21 ครั้งนะครับห่างกันครึ่งหนึ่งแต่ลงไป
ค่ะ
8 เรียกว่าแบบเสียหายกันไม่มากมายครับ spurs ยิงลงไป 8 ในขณะที่ดัลลัสยิงตั้งเยอะลงไปแค่
อะฮะ
13 อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดเยอะ พอพลาดเยอะปุ๊บซานแอนโทนิโอ spurs ก็มีโอกาสที่จะต่อกรต่อไปครับ และสุดท้ายก็เบียดเอาชัยชนะไปได้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆ สิ่งที่น่าชื่นชมในเกมวันนี้นั่นคือผลงานของคริสแตปปอซิงกิสครับที่ก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการพยายามต่อสู้วงใน
อือฮึ ค่ะ
วันนี้เราเห็นความคึกคักความกระตือรือร้นในการเล่นครับเรียกว่าสภาพร่างกายเนี่ยแสดงให้เห็นอย่างที่แอดมินตูนพูดเลยครับว่าเข้าที่ม มากๆ ถ้าเกิดเขายังคงเป็นแบบนี้นะครับขอแค่อย่างเดียวครับอย่างที่บอก Dallas Mavericks ที่ลูก้าดอนชิชไม่เจ็บมีคริสตาปอซิงกิสที่ไม่เจ็บพร้อมต่อสู้เนี่ยเขาก็พร้อมเจอกับทุกทีมเหมือนกันครับเขาไม่มีกลัวใครแน่นอน
อืม อือฮึ
เชื่อว่าหลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้นะผู้เล่นของ
อือฮึ ค่ะ
Dallas Mavericks เนี่ยก็คงเซ็งครับเพราะว่าเจอ winning shot แบบนี้เนี่ยใครๆก็ต้องเซ็งแต่พวกเขาไม่มีเวลาเสียใจครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดเหนื่อยหนักเลยครับเจอกับทีมอันดับ
อืม
1 ของฝั่งตะวันออกนะครับอย่าง Philadelphia 76ers ครับพรุ่งนี้ 6 โมงครึ่งนะครับอาจจะเป็นเกมเปิดตัวของ JJ Redick ของ
ค่ะ
Dallas Mavericks ก็เป็นได้นะครับหลังจากที่เทรดเข้ามาเขายังคงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ
อะฮะ
ถ้าเกิดพรุ่งนี้ลงเนี่ยก็เจอกับทีมเก่าอย่าง Sixers เนี่ยครับรู้ทางกันดีครับสนุกแน่นอนครับในฝั่งของ
อืม
San Antonio Spurs ในวันนี้ครับก่อนที่จะชื่นชมผลงานของเดมาเดโรซานขอชื่นชมเดชอนเต้เมเร่สักหน่อยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาโดดเด่นทั้งการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับจริงๆการเล่นเกมรับวันนี้เนี่ยตั้งใจต่อสู้ใส่ลูกาดอนชิชได้เป็นอย่างดีครับแน่นอนครับเขาคงไม่มีทางที่จะหยุดลูกาดอนชิชได้แบบเต็มร้อยแน่นอนแต่เขาพยายามทำทุกอย่างครับให้ลูก้าเล่นยากเหมือนจะเป็นการป้องกันการข้ามป้องกันการยิงต่างๆความยาวของแขนขาเดชอนเต้เมเร่เนี่ยเรียกว่าสร้างความรำคาญให้กับลูก้าได้เป็นอย่างดีจริงๆและเขาก็ยังทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการทำแต้มช่วยกับเดมาเดโรซานทำให้ซานแอนโทนิโอสเปอร์เนี่ยเอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมในส่วนของเดมาเดโรซานครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเท่จริงๆครับโดยเฉพาะในช่วงปิดเกมครับช่วง
อือฮึ ค่ะ อะฮะ อือฮึ อืม อืม
winning shot การยิง side step ครับโอ้โหลูกนี้นี่มันนิ่งจริงๆ
ค่ะ
การยิงระยะกลางของเดมาเดโรซานนี่คือจุดเด่นจุดขายในการเล่นของเขาจริงๆนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยมีไม่กี่คนจริงๆครับที่เห็นเด่นๆเนี่ยก็มีอย่างคาวายเลเนอร์ดและก็เดมาเดโรซานเนี่ยครับจังหวะระยะกลางแบบนี้เนี่ยเชื่อใจได้จริงๆความร้อนแรงของเดมาเดโรซานเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเขากดไปถึง
อือฮึ
33 แต้มแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเป็นแต้มที่มาจากช่วงครึ่งหลังเนี่ยถึง 27 ถึงเป็นสิ่งที่แฟนๆแล้วก็สื่อหลายๆคนเขาแปลกใจครับว่าทำไมในช่วงท้ายเกมเนี่ยถึงไม่
อืม
double team เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วซานแอนโทนิโอสเปอร์เนี่ยก็ต้องใช้เดมาเดโรซานเพื่อที่จะปิดเกมหลังจากจบเกมโค้ชริกคาร์ไรของดัลลัสแมฟเวริกเขาออกมายอมรับเลยครับว่าเขาผิดพลาดเองไม่ใช่ผู้เล่นหรอกเป็นตัวเขาที่ผิดพลาดเองที่เอาโดเรียนฟินนี่สมิธคนเดียวที่ไปประกบใส่เดมาเดโรซานเพราะเขาคิดว่าโดเรียนฟินนี่สมิธเนี่ยมีเกมรับที่ดีและก็น่าจะเอาอยู่
อือฮึ อืม
แต่สุดท้ายครับอย่างที่บอกนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับว่าการเล่นเกมรับที่ดียังไงครับนี่คือจังหวะที่มีเกมบุกที่ดีกว่าโอ้โหโดเรียนฟินนี่สมิธจังหวะนี้เขาพยายามชิดแบบสุดยอดแล้วจริงๆคือยิงลงก็ช่วยไม่ได้จริงๆแต่เดมาเดโรซานทำได้ครับและอีกคนที่น่าชื่นชมครับที่ก้าวขึ้นมาช่วยสเปอร์ได้ในช่วงท้ายเกมได้เป็นอย่างดีครับนั่นก็คือรอนนี่วอลเกอร์ครับผู้เล่นในฐานะบทบาทตัวสำรองเนี่ยนะครับช่วง3 quarter แรกนี่ค่อนข้างเงียบมากๆครับแต่ช่วง
ค่ะอืม ค่ะ อืม
13 นาทีสุดท้ายของเกมครับเขาก้าวขึ้นมาทำแต้มได้อย่างดี 13 แต้มของเขาในเกมวันนี้เนี่ยครับทำอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยแหละครับโอ้โหมันเป็นช่วงที่สำคัญจริงๆนะครับและสุดท้ายซานแอนโทนิโอสเปอร์ก็สามารถเอาชนะไปได้ครับไม่ยอมให้ดัลลัสแมฟเวริกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มากวาดซีรีส์ในฤดูกาลปกติจนได้ครับไม่ยอมเสียประวัติศาสตร์ครับรุ่นพี่หลายๆคนจะว่าเอาได้เขาบอกแบบนี้ครับแต่เกมหน้าก็เหนื่อยเหมือนกันครับช่วงนี้เนี่ยนักกีฬาเนี่ยต้องแข่งขันแบบ2วันติดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยมีการเลื่อนการแข่งขันค่อนข้างเยอะเปอร์จะต้องทำการแข่งขันแบบ2วันติดอีกครั้งหนึ่งครับมากที่สุดของครึ่งฤดูกาลหลังครับ11
ค่ะ
ครั้งพรุ่งนี้เขาจะเดินทางไปเยือนนะครับออร์แลนโดแมจิก 7 โมงเช้าครับเหนื่อยกันหน่อยครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Atlanta Hawks เอาชนะ Charlotte Hornets 105-103 101 Milwaukee Bucks เอาชนะ Orlando Magic 124-87 New York Knicks เอาชนะ Toronto Raptors 102-96 Indiana Pacers เอาชนะ Memphis Grizzlies 132-125 Minnesota Timberwolves เอาชนะ Chicago Bulls 121-117 LA Clippers เอาชนะ Detroit Pistons 131-124 ปิดท้ายกันที่ Miami Heat เอาชนะ Portland Trail Blazers 107-98 และสำหรับตารางอันดับในขณะนี้ เริ่มจากฝั่งตะวันออกค่ะ top 3 ในตอนนี้นะคะ อันดับ 1 เป็น Philadelphia 76ers ตามมาด้วยอันดับ 2 ค่ะ Brooklyn Nets และก็อันดับ 3 Milwaukee Bucks ในส่วนของฝั่งตะวันตกค่ะ อันดับ 1 ตอนนี้ก็ Utah Jazz ค่ะ ตามมาด้วยอันดับ 2 Phoenix Suns และก็อันดับ 3 LA Clippers เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะ ประทับใจผู้เล่นคนไหนแล้วก็ช็อตไหนบ้างค่ะ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนในคอมเมนต์ด้านล่างนี่เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราค่ะ ขอกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์
กดซับให้ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะ นึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ